คุณรู้หรือเปล่า ว่าชีวิตของคนเรา เริ่มต้นและจบลงที่ตรงไหน หลายคนคิดค้นหาคำตอบ และตั้งคำถามกับสิ่งมากมายเหล่านี้ แต่เราอยากบอกคุณว่า เรื่องทั้งหมดเป็นแบบนี้ มีผู้หนึ่งซึ่งเราเรียกว่าพระเจ้า เป็นผู้ที่สร้างเราขึ้นมาอย่างสมบูรณ์แบบ โดยถอดแบบมาจากพระองค์อย่างสวยงาม และแรกเริ่มเดิมทีนั้น เรามีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดอยู่กับพระองค์ แต่มนุษย์หลงผิดไปและทำสิ่งที่ต้องห้าม ผลที่เกิดขึ้น ความเลวร้ายต่างๆ ได้เข้าครอบงำ และแยกเราจากพระเจ้าผู้ทรงแสนดี ผู้ที่รักเรา เมื่อห่างจากพระเจ้า มนุษย์ขาดสิ่งเติมเต็มในชีวิต ไร้ความสุข และแน่นอน มนุษย์พยายามหาสิ่งเติมเต็ม เพื่อให้มีความสุขอีกครั้ง เวลาผ่านไป วันแล้ว วันเล่า แต่พวกเขากลับไม่พบกับความสุขที่แท้จริง พระเจ้าผู้ที่สร้างเราและรักเรา จึงตามหาและอยากคืนความสัมพันธ์นั้นอีกครั้ง พระองค์ส่งพระเยซูคริสต์มาเพื่อรับผลของการกระทำของมนุษย์ที่ทำผิดต่อพระเจ้า ทำให้มนุษย์ธรรมดาอย่างเราได้เข้าถึงพระเจ้าอย่างง่ายดายอีกครั้งหนึ่ง แต่ทว่าในส่วนของเรา เราต้องยินดีกลับคืนสู่ความสัมพันธ์นี้อีกครั้ง โดยแค่ยอมรับว่าเราต้องการคนที่มาช่วยเหลือเรา และเปิดใจกับพระองค์ด้วยความจริงใจ พระคัมภีร์กล่าวว่า แต่ทุกคนที่ยอมรับพระองค์ คือคนที่เชื่อในพระนามของพระองค์นั้น พระองค์ก็จะประทานสิทธิให้เป็นลูกของพระเจ้า เราจะได้รับความรอดจากการชดใช้หนี้บาป รอดพ้นจากบึงไฟนรก มีชีวิตใหม่ในพระเยซูคริสต์ และได้รับชีวิตนิรันดร์ในแผ่นดินสวรรค์ และเมื่อมนุษย์กลับคืนดีกับพระเจ้า ความสุขที่แท้จริงจึงถูกเติมเข้ามาในหัวใจอีกครั้ง หรือฟื้นชีวิตที่ถูกทำลายไปเพราะความเลวร้าย กลายเป็นคนที่มีเป้าหมาย มีความหวังในชีวิต และที่สำคัญเราจะได้อยู่กับพระองค์ตลอดไปเป็นนิจ พระเจ้าทรงรักโลกดังนี้ คือได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศ แต่มีชีวิตนิรันดร์ และแค่เพียงวันนี้คุณเปิดใจ รับความรักจากพระเจ้า คุณจะได้พบกับความรักที่แท้จริง พร้อมไหมคะ ที่จะเปิดใจสู่ความสัมพันธ์แบบนี้ ลองถามหัวใจคุณดูสิคะ